แล้วดิฉันจะพูดต่อนะว่าคุณดวงฤทธิ์เนี่ย บุญนาคเนี่ย เขาค้านสจล
เออ
กลายเป็นสจลไม่ได้รับโครงการนั้นเลย
สจลคืออะไรครับสถาบันเทคโนโลยีเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
อ่า สถาบันมหาเอ่อมหาวิทยาลัย
เออ
สถาบันเทคโนโลยี
เจ้าคุณทหาร
มหาลัยวิมหาวิทยาลัย สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
เอ่อตรงนี้สุดยอดของประเทศครับสจลนี่สุดยอด
เขาบอกอะไรนะ
อธิการบดีเขาก็เก่งมากฮะ
ด้านอินเทอร์เน็ตเออด้านดาวเทียมอินเทอร์เน็ตอะไรเขาสุดยอดเลยนะ
เออ
นักศึกษาเขาจบที่นี่ยังไปสมัครเป็นนักบินของอ่านาซาได้เลยอะ
เอ่อต่างประเทศได้คืออันดับหนึ่งของประเทศไทยครับตอนนี้สจลนะ
มหาลัยเนี้ย เออ
เขาเขาเปิดคณะใหม่คณะอะไร เอ่อวิศวะวิศวะการเงินฮะรู้สึกจะวิศวะวิศวะการเงินนะ ต้องเรียนวิศวะแล้วก็ไปต่อการเงิน เป็นปริญญาโทนะเขาเปิดใหม่ แล้วก็ขึ้นทำเนียบระดับโลกแล้วครับตอนนี้สจลนะเป็นอย่างนั้นครับ
แล้ว ที่นายดวงฤทธิ์ที่ค้านอันเนี้ย โครงการนั้นตกไปเพราะอะไร เพราะอันนั้นไปชื่อวิมานพระอินทร์มันไม่ใช่ ที่เขาให้สร้างเนี่ยมันต้องนี้ หอชมเมืองกรุงเทพมหานคร
อืม
เทิดพระเกียรติ เทิดพระเกียรติบูรพกษัตริยา ต้องมาเทิดพระเกียรติกษัตริย์ รามา ไม่ใช่พระอินทร์นู้นพระอินทร์เนี่ยมันไกลต้องกษัตริย์ไทยเลยแล้วลักษณะเป็นลักษณะคล้ายๆศิวลึงไปไปไปศิวลึงอ่ะคล้ายๆไปประหลัดขิกเนี่ย
อืม
แต่ปาดปาดหน่อยนึง ถ้าจะไปกลมๆเลยเดี๋ยวจะไปไปเหมือนโดมของ ของฝั่งฝั่งแขกใช่ไหมก็ต้องปาดหน้าลงมาหน่อย
อืม ครับ
อือฮึ แต่จุดประสงค์มันคล้ายๆศิวลึงน่ะอ้วนๆหน่อยกลมๆหน่อยตรงกลางมีคอดๆหน่อย
อืม
คือชี้ขึ้นไปข้างบนน่ะเหมือนเหมือนคุณไปดูทางแถบ เอ่อ แถบประเทศทางอืม ที่มีรามะนะ ทางนู้นน่ะเขาบูชาศิวลึงมันจะเดเดแบบเนี้ยเลยเนี่ย
คุณหมายถึง
เขาจะเอาตั้งขึ้นไปเดเดแบบเนี้ย
คุณหมายถึงสถานที่เรียกอะไรครับเนี่ย อาคารอะไร
อาคารหอชมเมืองกรุงเทพ
โอ
อ๋อ้คือ
เขาใช้คำว่าหอชมเมืองกรุงเทพก็คือแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของกรุงเทพมหานคร
คุณ
คืออันนั้นตกไปแล้วนะแลนด์มาร์คนั้นวิมานพระอินทร์ไม่ใช่
ครับ
คุณดวงฤทธิ์เนี่ย ค้านจนหัวชนฝาด่าจนหูเละเทะไปหมดเลยเสียชื่อเลย
อืม
แต่มามีเจ้าใหม่ได้
ครับอ่า
อืม
แล้วก็กำลังจะก่อสร้าง
ผม ขึ้นขึ้นภาพแล้วนะครับ
แต่อันเนี้ย
คืออันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าถ้าเป็นกลมๆเลยจะเหมือนหออาซานของอ่า
ปลักขิกไงยอดปลักขิก
มัสยิด ใช่ครับแต่อันนี้คือมันจะมีปลายๆหน่อยๆปลายๆหน่อยๆไม่เหมือนกัน
เออถ้ากลม อืม เออ
อืม
คือคือจะสร้างเป็นปลักขิกน่ะพูดง่ายๆเนี่ย
เออ
เหมือนเวลาคุณไปที่เอ่อที่ดาไลลามะน่ะหลังคาโลกน่ะถ้าคุณไปเที่ยวเนี่ยคุณจะเห็นเขา ฝังอยู่เนี่ยบนยอดภูเขาต่างๆอะไรที่เป็นเนินสูงๆนะเขาจะเอาอย่างเงี้ยไปทิ่มไว้เอาปลักขิกอย่างเงี้ยไปทิ่มไว้
อืม
ของพระศิวะเนี่ยเขาก็ถือเป็นของพระศิวะ
เออจูจูของพระศิวะอ่า
เขาให้ เออของผู้ชายเนี่ยปลักขิกคืออวัยวะเพศชายตรงกลางอ่ะทิ่มขึ้นไปบนอากาศเนี่ย
อืม สูงที่สุดในไทย
คือ คือลัทธิไทยถือแบบนี้
เออลัทธิผี
นี่คือแบบไทยๆถ้าเขาจะทำกลมเลยมันจะไปเหมือนกับแขกเขาเลยไม่ให้กลมก็เลยให้ปาดให้เหลี่ยมหน่อย
เออ อืม อืม
ให้ดูเป็นเป็นปลักขิกอ่ะถ้าคุณไปดูปลักขิกแล้วกันนะอ่ะไม่พูดอธิบายมากคุณไปดูปลักขิกที่เขาแกะสลักนี่สัญลักษณ์ปลักขิกนะเนี่ย
เออ เออ
สัญลักษณ์อวัยวะเพศชายนะเนี่ย
อืม
บอกจะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่อยู่ไหนอยู่ซอยเจริญกรุงกรุงเจ็ด
ใช่ ทางทางคสช ไอ้รัฐมนตรีโจรคสชสิบสามธันวาสองห้าห้าเก้าอนุมัติ เจ็ดพันหกร้อยยี่สิบเอ็ดล้าน
คิดดูไวมากเลย
เออ เป็นต้นแบบน้อมนำศาสตร์พระราชาใช้ดำเนินการก่อสร้าง
แล้ว นี่แหละ
ในศาสตร์พระราชาเนี่ย
อ่า
ก็คือไอ้วิถีของเจ้าที่มันทำ
อ่า
ครับ
นะ
คือข้างล่างเนี่ยจะจัดเป็นนิทรรศการ มีบอร์ดชั้นล่างนะ
เอ่อเจริญนครซอยเจ็ด
ของ ของหอเนี่ย
อยู่เจริญนครซอยเจ็ดถนนเจริญนครของสารนะครับอ่า
นะฮะ
ครับ
แล้วเออฝั่งฝั่งธนนะ ติดกับไอคอน ไอคอนสยาม
เออไอคอนสยาม
ซึ่งจะเป็นศูนย์ที่ ศูนย์การลงทุนไอคอนสยาม เป็นการลงทุน ล่าสุดที่ใช้เงินแพงที่สุดของประเทศไทยอยู่ที่นี่
เออใหญ่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับตั้งแต่เคยมีมา
ใหญ่มากแพงมากที่สุดมูลค่ามีมูลค่าแพงมากที่สุด
ไอหอชมเมืองนี่ก็สูงที่สุดในประเทศไทย นะ
อืมแล้วก็จะเอาหอที่สูงที่สุด นะ ของประเทศไทยมาอยู่ที่เนี่ย
สี่ร้อยห้าสิบเก้าเมตร นะเกือบเกือบห้าร้อยเมตรสี่ร้อยห้า
หมายถึงหอชมเมืองนะยังไม่ใช่หมายถึงตึกนะ
เออ เออสี่ร้อยห้าสิบเก้าเมตร
ประเภทหอชมเมือง ฮะ
อืม
แล้วก็ ซึ่ง คือโครงการนั้นตกไปเลยหอวิมานไม่ได้ต้องมาเอาเป็นโครงการพระราชดำริ ข้างล่างจะเป็นของอาคารเนี้ยแค่สี่ไร่เองนะแต่คุณจะสูงขึ้นไปสี่ร้อยห้าสิบเก้าเมตรแต่ฐานคุณแค่สี่ไร่เอง
อืม อืม
ตามหลักวิศวกรรมเขาบอกมันทำได้เหรอ
เป็นอันดับสิบของโลกนะครับ
มันแคบมากเลยนะ
อ่าเป็นอันดับสิบของโลก อืม
เออเป็นประเภทหอคอยสูงเนี่ยอย่างอันดับหนึ่งอะไรไอเฟลใช่ไหม
อืม
โตเกียวทาวเวอร์ครับ
ดิฉันไม่ทราบ
เออ
อ๋อโตเกียวทาวเวอร์ sorry อ่ะ
โตเกียวทาวเวอร์
โตโตโตไอโตโต
อันดับหนึ่งโตเกียวสกายทาวเวอร์
โตโตเกียวสกายทรี
อันดับสองแคนตันทาวเวอร์
เออโตเกียวสกายทรี
ญี่ปุ่น
ร้อยสามสิบสี่
นะฮะ
อืม
แคนตันทาวเวอร์
อืม
แล้วก็แคนาดาทาวเวอร์ใช่ไหม
เออ
แล้วก็
กัวลาลัมเปอร์อะไรของมัน
แคนตันนี่ของจีนใช่ไหม
อืม แคนตันอยู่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 แคนตันอยู่แควนตันคือกวางตุ้งอะไรอยู่ที่กวางเจา
ของจีนหรือหรือ แคนาดา
กวางตงครับ
อ๋อ
เอออยู่
ของ
กวางตุ้ง
อยู่อยู่อยู่ที่เมืองกวางเจา
จีนอ่า
อ่ะ
แล้วก็มา ซี เอ็น นี่ของแคนาดา
โทรอนโตครับแคนาดา
แคนาดาทาวเวอร์นะฮะ
อืม
อันนี้อันดับสาม คือห้าร้อยกว่าเมตรแล้วก็อันดับสี่นี่อ่าหอคอยของรัสเซีย
อืม
ห้าร้อยสี่สิบเทียบกันนิดเดียวเองนะ
ครับ
และอันดับห้าเนี่ย
เซี่ยงไฮ้
Oriental Tower Oriental Oriental Pearl นะ Oriental Pearl Tower
ครับ ของเซี่ยงไฮ้ครับจีน
สี่ร้อยหกสิบแปดเมตร เออและอันดับสี่เนี่ยมากทม
อืม
ที่จะบูชาบูชาไอ้ปลักขิกเนี่ยปลักขิกเนี่ยไปปลักขิกเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบเก้าเมตรคือบวกแล้วเป็นเลขเก้าไง สี่กับห้าเป็นเก้าใช่ป่ะเก้า เก้า สอง สิบแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าเหมือนเดิม ของภูมิพลอีก
เออ อืม
เฉลิมพระเกียรติข้างล่างก็จะเป็นจัดเป็นบอร์ดนะแสดงนิทรรศการ สี่พัน โครงการ มันจะวางพอไหมเนี่ย ภาพเนี่ย สี่พัน โครงการมันจะวางไงมันจะดูยังไงเนี่ย
อืม
สี่พัน โครงการนะเอามาแฉสิอยากจะดูเหลือเกิน
สี่พันหก
แล้วตรงกลางของอาคารหอเนี่ยเขาจะทำเป็นห้องอาหาร แล้วส่วนยอดบนสุดเนี่ยเป็นอะไรป่ะ ยอดบนสุดเนี่ยจะกลายเป็นอ่าที่แสดง จัดเก็บ อ่า มีดาบมีมีดมีพระแสงมีจักรมีอะไรต่างๆของประเทศของบูรพกษัตริยาตั้งแต่รอหนึ่งของจักรีนะรอหนึ่งถึงรอเก้า ทุกพระองค์จะอยู่ที่นั่นจะแสดงของใช้ต่างๆ ของประจำราชการกระบี่อะไร คงจะมีพระที่อะไรของเขาเอาไปแสดงไว้ข้างบนน่ะ บัลลงบัลลังก์อะไรลื้ออะไรลื้อหอกดาบเขาเนี่ยเอาไปไว้เอาไว้ชั้นบนสุดเลยนะ
อืม
หนึ่งถึงเก้า บนปลายปลักขิกเนี่ย
อืม
มันจะไม่เหมือนคนอื่นเลยนะหอคุณไปเที่ยวหอแต่ละประเทศอะ มันก็คือหอชมเมือง
อืม
คุณธิดาครับ
ให้คนขึ้นไปยืน
ขนาดของ
ส่องก็ฮะ
อิหร่านของมาเลเซียเขาก็จะ ทรงก็จะใกล้เคียงสากลกันหมดเลยนะก็ไม่ไม่ทรงเป็นโดมเป็นอะไรนะแต่มีหอชมเมืองเนี่ยผมรู้สึกทรงนี้มันมันกวนลูกตามาก
อืม เอาเอา <laughs> เอากษัตริย์ไปเก็บไว้ข้างบนสุดเลยเอารูปปั้นแต่ละคนไปไว้ที่นู่นเลย เออเป็นที่เก็บสุสานไว้ข้างบน
เขาเขาเขาต้อง
เลย
เขาต้องการให้อยู่ใกล้ๆสวรรค์แบบประเพณีพราหมณ์อะ
อยู่จุดยอดสุด
เวลาไปไปสร้างเขาพระวิหารก็ไปสร้างตรงกลางสันเขาเลย
ใช่ ถูกต้อง อืม
จะได้อยู่ใกล้ๆเทวดา
อืม
จะได้ขึ้นบันไดง่ายๆหน่อยมันอยู่ใกล้สวรรค์ฮะ
อืม
เวลาปวดฉี่ก็จะขึ้นง่ายๆหน่อย
แล้วเขาบอก
<laughs> ไปฉี่ง่ายๆเออ
เขาบอกอะไรวะ เขาบอกเงินทุนนั้นมาจากไหนเขาบอกนี่รัฐบาลไม่ได้ควักเลยนะ รัฐบาลไม่ได้ควักจ่ายเลยเป็นหนึ่งเมื่อเงินจากกองทุนมูลนิธิใช้คำว่ามูลนิธินะ มูลนิธิหอชมเมืองกรุงเทพมหานคร ได้กับเงินกู้เขาไปเอาเงินกู้มา เงินมูลนิธิเงินกู้ด้วยแล้วก็จากเงินรับบริจาคมารวมกัน
อืม
อ่ะสี่หมื่นสี่หมื่นอะไร sorry สี่พันสี่ร้อยยี่สิบสองล้าน นะ
อืม
แล้วก็ ต้องต้องมีอืมต้องจ่ายค่าเช่าเช่าที่จากที่ดินราชพัสดุนะ สี่สี่ไร่เนี่ยที่ตาบอด เพราะเข้าออกคุณไม่สามารถมันเล็กมากคุณจะไปทำกิจการอะไรก็ไม่ได้เพราะชุมชนอยู่ข้างหน้าแคบๆแค่มอเตอร์ไซค์เข้าเท่านั้นเอง
อืม
คดเคี้ยวไปทางเข้าออก เป็นที่ชุมชนแค่มอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านได้เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นจะไปทำอะไรก็ไม่ได้เขาเรียกว่าที่ตาบอด
อืม
แต่ว่าซอยอีกด้านหนึ่งของที่ตาบอดเนี่ย เป็นไอคอน ไอคอนสยามโครงการอภิมหาโปรเจกต์ที่แพงที่สุด ในประเทศไทยขณะนี้แล้วก็ใหญ่ที่สุดในขณะนี้ เป็น complex ที่ใหญ่มากมีทุกอย่างอยู่นั่น โรงแรมที่พักคอนโดมีอุศูนย์การค้ามีทุกอย่างอยู่ในนั้นครบเลยเป็นอาณาจักรแห่งใหม่
อืม
อยู่ติดกันเลย เขาบอกทางเข้าเข้าไม่ได้ เข้าทางเดียวก็คือต้องเข้าจากฝั่งไอคอน
อืม
ไอคอนสยาม
อืม
เขางงว่าเอ๊ะ ตอนแรกเขาจะสร้างสี่กิโลแล้วสูงขึ้นไปความเอ้ย sorry สี่ไร่แล้วสูงขึ้นไปตั้งสี่กิโลกว่าเกือบห้ากิโลนะ
อืม
ความสูงของอาคารน่ะเขาบอกมันไม่ balance หลักวิทยวิศวกรรมมันมันมันแคบมากเลยนะ คุณจะสร้างได้ยังไง แล้วมันมันไม่ห่างจากแม่น้ำนะ ซึ่งตามหลักเขาบอกว่า สิ่งก่อสร้างสูงขนาดนี้มันต้องห่างจากแม่น้ำก็มากี่เมตรกี่เมตรใช่ไหมมันมีมาตรฐานอยู่ใช่ไหม ยังไงมันก็ไม่ผ่าน แต่ขอโทษไอ้ที่พูดกันไว้ไอ้จะไปฟ้องศาลให้ระงับโครงการนี้ต้องเงียบไปเลยค่ะ คณะรัฐมนตรีเซ็นผ่านอนุมัติ
อืม
ให้สร้างได้ เพราะว่ามันเป็นแนวจากพระราชดำริเพื่อเทิดพระเกียรติไง
ใช่ ใช่ใช่มันไม่มีใครกล้าขวางขวางก็โดนหนึ่งหนึ่งสองอีกอย่างหนึ่ง
เออ
ไอ้ไอ้รัฐครมโจรนี่มันเป็นคสชโจร
เพราะว่า เป็นสถานที่
เออมันมัน
ที่สร้างอันนี้เนื่องมาจากจะแสดงศาสตร์พระราชา
คือ ใช่ ใช่มันขวางไม่ได้
เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจและปรัชญาเศรษฐกิจพอ
ถ้าถ้าขวางถือว่าไม่จงรักดี
สี่พันโครงการ
เออมันมันมันอ้างเจ้าก็จบถึงมันไม่อ้างเจ้ามันเป็นคสชมันอ้างสี่สี่
เออ
ถ้ามันไม่อ้างคือไอ้เสียมันสั่งคือยังไงก็ได้ศาลมันผ่านอยู่แล้ว
อืม
มึงเอาตีนเขียนก็ผ่าน นะผ่านหมดนั่นแหละ คือคุณเป็นแค่ขี้ข้าถ้าคุณไม่อยากให้ผ่านคุณก็ต้องล้มมันอย่างเดียว ไม่ไม่ต้องไปเถียงเสียเวลา
เออแล้วบอกว่า
ไปเปิดโปงก็ติดคุกเปล่าๆ
อืม
เออ
แล้วแล้วเซ็นอนุมัติให้ทำให้ทำอะไรรถไฟฟ้าสายสีเหลือง มาสายสีเหลืองสายสีอะไรคุณกล้าค้านเหรอสายของเจ้าอ่ะสีเหลืองอ่ะคุณกล้าค้านเหรอ
เออสายสีเหลือง
สีพระราชสมภพมาฮะที่ให้ใส่อยู่เนี่ยสีเหลืองเนี่ยเดี๋ยวไปให้ใส่สีชมพูยี่สิบสามตุลาอีกแล้วประเทศนี้มึงไม่ต้องมีอะไรเลยมึงบังคับคน
เออ
ถึงบอกประชาชนคุณอย่ายอมนะคุณยอมคุณเป็นเกาหลีใต้ชัวร์เลย
เกาหลีเหนือ
มัน
เกาหลีเหนือครับ
ครับ
ลองมา ไอ้โซยเกาหลีเหนือชัวร์เลยคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเหมือนเกาหลีใต้เลย
เกาหลีเหนือไม่เกาหลีใต้ เออ
เกาหลี
เออ
เพราะว่าในอนาคตคุณต้องตามไปเป็นเกาหลีใต้ไง
เกาหลีเหนือ
ครับ
คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็นเกาหลีใต้เลยคุณจะเป็นเกาหลีเหนือเลยคุณจะคนละขั้วกันเลยนะ
ไม่ใช่ คุณ คุณมีสิทธิ์จะอยู่ใต้เกาหลีเหนือ
คุณไม่มีสิทธิ์เป็นเกาหลีใต้คุณเป็นเกาหลีเหนืออย่างเดียวนะ
ไม่ใช่ครับคุณมีสิทธิ์จะอยู่ใต้เกาหลีเหนือแต่คุณไม่มีสิทธิ์เกาหลีใต้
เออ
ใช่ครับ
แต่คุณจะอยู่ใต้เกาหลีเหนืออีกที
คุณจะอยู่ใต้เกาหลีเหนือครับคุณไม่มีสิทธิ์เป็น
แต่แต่คุณไม่ใช่
ไม่เป็น
เกาหลีเหนือ
เกาหลีใต้
เกาหลีใต้
ครับคุณแย่กว่าเกาหลีเหนือ
ครับ
มีหลังไมค์เขาบอกว่าเรายอมไม่ได้นะโครงการสุตีพวกเนี้ย ไอโครงการสนามคุณต้องล้มมันให้ได้เร็วที่สุดครับ
ครับ
ไม่ใช่มาทำรังนกกระจอกแถวนี้นะ เดี๋ยวนกมันบินนกจากทั่วโลกบินมาอยู่ที่นี่หมด
แต่แต่แต่ว่าผมรู้สึกกลัวลูกตากับโครงการปลัดขีกชมเมืองมาก
คือมันมันมีแต่เรื่องส้นตีนทั้งหมด
ดิฉันจะบอกว่า มันโครงการพระราชดำแดกเพราะอะไรป่ะ
เออ
มันจะแดกเพราะอะไรมันใช้ที่ที่ราชพัสดุมานะเพื่ออะไรเราใช้มูลนิธิคำว่ามูลนิธิรายได้ทั้งหมดบอกเอาไว้บริจาคให้กับองค์กรสาธารณกุศลและมูลนิธิคุณไม่ต้องเสียภาษีใช่ไหมคุณมีรายรับ
อืม
นะคุณไม่ต้องเสียภาษีเพราะว่าอะไรคุณไปบริจาคให้องค์กรสาธารณกุศลสาธารณกุศลนั้นคืออะไร ก็ต้องเป็นองค์กรเกี่ยวกับเจ้าเพราะว่ามันเป็น มันเป็นแสดงศาสตร์แห่งพระราชามันต้องเป็นอะไร ก็เท่ากับโครงการต่างๆของเจ้าทั้งหมด ที่เห็นอยู่อะไรมูลนิธิสายใจไทยมูลนิธิสภากาชาดไทย ก็ที่เห็นมูลนิธิต่างๆที่เห็นอยู่นี่ไง ที่มันเที่ยวดูดเงินคนอื่นเนี่ยต่อไปนี้มันจะมีที่ดูดแห่งใหม่แล้วไงมันจะมันจะตั้ง สร้างท่อน้ำเลี้ยงของมันเองไง เอาเอารถไฟฟ้าเข้ามาข้างในเลยให้เจริญเลยดูสิซึ่งปกติมันต้องผ่านทุกอย่างอันนี้ไม่ต้องเลยเซ็นกิ๊กเดียวทำรถไฟฟ้าเข้ามาในไอคอนเนี่ยเข้ามาชมที่นี่เลยแล้วคนชนจนไม่ต้องไปเลยนะไอ้รถลาเข้าไปไม่ได้ไม่มีที่จอดคุณต้องมาทางเรือ แล้วแล้วบริษัทที่ล่องเรืออยู่นี่เป็นใครเป็นคนของเสี่ยโอนะตั้งแต่ ตั้งแต่สมัยแสดงแล้วมาช่วยกันเนี่ย
อืม
เป็นลูกน้องเสี่ยนะเป็นคนของเสี่ยนะ
อืม
คือให้กิจการของพวกเดียวกันเองนะมีกินมีใช้
อืม
เข้าใจป่ะให้ไม่จนให้ ลุกสนับสนุนกันเอง แล้วต่อไปทุกอย่างไม่ต้องเสียภาษีเลยรายได้นี้ มึงได้แค่ร้อยร้อยเก้าสิบแปดล้านเองนะ ที่เข้าเข้ากับหลวงน่ะราชพัสดุอ่ะ
อืม
แต่แต่ค่าเข้าชมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทสำหรับคนต่างชาติคนไทยสามร้อยห้าสิบบาท ตามศาสตร์พระราชาอย่างเงี้ยมึงคนจนมึงจะได้เข้าไปดูไหม เพราะว่ามันให้เงินเดือนคนจนเดือนละสามร้อย
ศาสตร์พระราชาหรือศาสตร์พระแมงดานะ
แล้วมึงให้เข้าชมตึกเนี้ย วันเดียวสามร้อยห้าสิบแต่มึงให้คนไทยกินน่ะคนจนกินเดือนละสามร้อยที่มันแจกอยู่บัตรสามร้อยอ่ะบัตรคนจนน่ะ
อืม
คุณคิดเอาคนจนคุณต้องคิดนะคะ
อืม
ว่าเขาเห็นคุณเป็นคนหรือเปล่า
อืม
เขาให้คุณสามร้อยนะเดือนหนึ่งแต่ถ้าคุณจะไปดูศาสตร์ดูหอของพระราชาเขาเนี่ย วันหนึ่งสามร้อยห้าสิบนะคุณต้องเก็บเงินออมเท่าไหร่อ่ะ คุณถึงจะไปดูได้วันหนึ่งอ่ะ
อืม
แต่เขาให้เงินคุณเดือนละสามร้อยน่ะใช้อ่ะ
อืม โอ้ยังจะเข้าไปดูไม่ได้เลยนะ
คิดสิคิด
เดือนนั้นคุณยังเข้าไปดู
เขาไม่เห็น คุณจะดูก็ดูไม่เห็นเพราะอะไรมันก็บังหมดเพราะว่าคุณต้องไปขึ้นสะพานไปยืนดูจากนู่น สะพานสะพานก็ต้องสะพานพระรามเก้าอีกอ่ะ
อืม เออ
ต้องเลขเก้าอีกอ่ะคือมันบีบคุณทุกอย่างอ่ะ เพราะคุณจะมาดูไงคุณแหงนขึ้นไปคุณก็ไม่เห็นอะไรปวดคอ แล้วก็ต้องเก็บค่าเข้าชมคุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะดูต่อให้คุณอยู่ติดมัสยิดร้อยห้าสิบปีชุมชนน่ะ ติดชุมชนคุณคุณก็ต้องสามร้อยห้าสิบบาทที่จะขึ้นไปดู
อืม
เพราะเขาไม่ได้เขียนไว้ยกเว้นเนี่ยเขาไม่ได้มียก ยกเว้นเนี่ย
อืม
แล้วต่อไปคุณจะอยู่ได้หรือคุณชุมชนเนี้ยของสิ่งที่เจริญมันคุณต้องได้รับผลกระทบทุกอย่างรอบด้านนะคุณจะอยู่ได้เหรอแล้ว ห้างขนาดใหญ่มันต้องมี air condition ต้องมีเครื่องทำแอร์วูมวอวูมวามันต้องดังนะแล้วคุณจะอยู่ได้เหรอ เขาไม่ไล่คุณทางตรงเขาก็บีบคุณทางอ้อมอ่ะ แล้ว คือเห็นชัดๆเลยนี่คือการคอร์รัปชัน คือหาที่กินโดยแบบถูกกฎหมายโกงแบบถูกกฎหมาย โดยไม่ต้องควักเนื้อควักอะไรเลย อ้างว่ากองทุนมูลนิธิก็คือคุณไม่ต้องเสียไงคุณไม่รู้มูลนิธิใครเป็น บ้างเงินจริงมากน้อยแค่ไหนก็ไม่รู้ แล้วคุณก็แลกกับการสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเข้ามาให้ให้อำนวยความสะดวกให้กับคอมเพล็กซ์แห่งใหม่เนี่ยที่ใหญ่ที่สุดเอเชียเลยนะ ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเนี่ยดูว่ามันใหญ่ขนาดไหน คุณไปเดินที่อื่นยังไม่ใหญ่เท่านี้แล้วอันนี้มันใหญ่ที่สุดนะแล้วก็มาสร้างหอสูงที่สุดแล้วมันชื่อสยามเลยนะ
อืม
ไอคอนสยามนะ
เออ
มันเป็นไอคอนนะไอคอนของประเทศไทยนะ
อืม
คุณคิดดูสิว่าเขา มีจุดประสงค์เขาล็อกสเปคไหม
อืม
มันเป็นไอคอนของสยามแล้วเอาตึกที่สูงที่สุดแล้วเป็นปลักขิกแล้วเอากษัตริย์ไว้ข้างบนที่มันเชื่อถือแบบพราหมณ์นี่นะ มันเป็นการล็อกสเปคทุกอย่างล็อกสเปคทุกหมด รถไฟฟ้าก็เอาเข้ามาโดยไม่ต้องมี การทำพิจารณ์อะไรทั้งสิ้นไม่มีการมาประชุม ขออนุมัติไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเลย ทุกอย่างมันเป็นการล็อกไว้ทุกอย่างเลยมันไม่ได้สำหรับคนจนมันสำหรับคนรวยมันเตรียมไว้ เพราะว่าสถานที่ข้างๆมันสถานที่คนรวยแต่คุณจะไปว่าเขาก็ไม่ได้ เพราะ ซี พี นะ